การที่กรุงศรีอยุธยาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้า ระหว่างภูมิภาคตะวันออกกับตะวันตก ทำให้มีสำเภาต่างชาติเดินทางมาค้าขายกับอยุธยาจำนวนมาก สินค้าที่สร้างรายได้แก่กรุงศรีอยุธยามากที่สุดคือ ของป่าและเครื่องเทศ ซึ่งหาได้จากดินแดนในภูมิภาคที่อยู่ภายใต้การปกครองของอยุธยา โดยราชสำนักอยุธยาทำหน้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางในการค้ากับต่างชาติ ดังนั้นรายได้จากการค้าทั้งหมดจึงเข้าสู่ท้องพระคลัง สิ่งที่แสดงถึงความมั่งคั่งของอยุธยาได้แก่ เครื่องราชกกุธภัณฑ์และเครื่องราชูปโภคต่างๆ ที่บรรจุลงไปในกรุพระปรางวัดราชบูรณะ ซึ่งทำจากทองคำขนาดเท่าของจริง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย